สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการใช้ฟังก์ชันของภาษา เอส คิว แอล นะครับในการที่จะหาผลลัพธ์นะครับเพื่อให้ได้ความรวดเร็วในการที่จะ query ข้อมูลออกมาจาก Database หรือว่าจากระบบงานฐานข้อมูล เรามีการทำความรู้จักกับฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาค่าเฉลี่ยได้จาก เอ วี จี หรือว่า average นะครับการใช้ฟังก์ชัน count สำหรับการนับจำนวน field ต่างๆนะครับนับจำนวน record ที่อยู่ภายใน field การใช้ฟังก์ชัน min นะครับเพื่อที่หาค่าต่ำสุด การใช้ฟังก์ชัน max เพื่อที่หาค่าสูงสุดนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราก็จะทำความรู้จักกับฟังก์ชันที่ใช้ในการหาค่า summation นะครับหรือว่าค่าผลรวมทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันที่ เอส คิว แอล นั้นเตรียมให้เราใช้งานนะครับ เพื่อที่จะช่วยลดเวลาในการทำงานของเรา เราก็สามารถที่จะทำงานกับข้อมูลปริมาณมหาศาลนะครับ อาจจะเป็นหลายหมื่น หลายพันหรือว่าหลายแสน record เราก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันพวกนี้ในการที่จะหาผลลัพธ์นะครับ ด้วยความรวดเร็ว ในที่นี้ครับเราก็จะทำความรู้จักกับฟังก์ชันที่ชื่อว่า sum นะครับ รูปแบบของการเขียนนะครับ โดยในทั่วไปแล้วเราจะเขียนร่วมกับ select นะครับ select ก็เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเลือกข้อมูลออกมาจาก table ที่เราต้องการใน database โดยสามารถที่จะระบุ field ได้ตามความต้องการ การใช้ฟังก์ชัน sum ก็เช่นเดียวกันครับ ก็สามารถที่จะระบุ field ได้ตามความต้องการนะครับ ฟังก์ชัน sum ก็จะเขียนอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ sum นะครับ sum ย่อมาจาก summation นะครับ หาค่าของ summation นะครับ หรือว่าผลรวมทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นผมหาผลรวมทั้งหมดของ field price นี้นะครับว่าราคารวมทั้งหมดนะครับเท่าไหร่นะครับในรายการสินค้าของผมนะครับ เมื่อทำการ run นะครับ ก็จะได้ summation price ออกมานะครับ อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็จะทำการ sum ข้อมูลที่อยู่ใน database หรือว่า sum record ทั้งหมดที่อยู่ใน table ที่เราต้องการนะครับ ให้ออกมาได้อย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือการใช้ประโยชน์จากฟังก์ชันของภาษา เอส คิว แอล ครับ ขอบคุณครับ